สวัสดีจ้า พ้อกันกับพี่ปราณอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ขับรถผ่านมาทางบ้านผาเกิ้งผานาง เห็นเขาเจ้ากำลังสร้างรั้วโรงเรียน อ่า รั้วเพิ่นก่ออิฐแบบตรงค่ะ บ่ก่อสลับ พี่ปราณก็เลยสงสัยว่าการก่อแบบนี้มันจะแข็งแรงคือก่อสลับก้อนบ่ เดี๋ยวจั่งใดพ่อแม่พี่น้องตามพี่ปราณไปสอบถามเว้าจากับทีมช่างไปพร้อมๆกันได้เลยเนาะค่ะ
อันนี้ อั่น เรารับงานช่องเท่าใดค่ะ อั่น บ่ เวลาเราถ่ายคลิปไปลง YouTube คนเขาถามนะ ส่วนมากแถวบ้านเขาเจ้าสิเอา อั่น ช่องละพันสอง อยู่แถว อั่น นาวัง
อ๋อ ระวัง
จ้า นาวัง
อันนี้ช่องละพันห้า
อันนี้ช่องละพันห้าแต่มันก็
จะหลุมบ่ได้ขุดค้านเอง
อั่น
เพราะมันนี่มันมันสามเมตรแล้ว
เขาเทเบิด
สองละสามเมตร สามเมตรเนี่ยช่องหนึ่ง
สามเมตร
สามเมตร
สามเมตรกับความเนี่ยครับ
ความยาวนี่คือช่องละสามเมตร
ครับ
บัดนี้ความสูงเด้บัดนี้จ้ะ
อันนี้ผมสูงมัน
อันนี้เพิ่นเอาสูงพ่อน่ะ
เม็ดแปดสิบ
เอ่อ สูงเมตรแปดสิบ เททับหลังเรียบร้อย
ครับ
จ้ะ
ครับหลังครับไป
อันอันนี้สำเร็จไปค่ะนี่พันห้านี่สำเร็จไปนี่
กันยังสาบนี่แหละ
ยังฉาบ
ยังสาบเสา
บ่อันนี้เดี๋ยวเราทราบต่อนะครับ
จ้ะ
โอ
เดี๋ยวจะสาบเสานี่
้อั่นจะ
แต่ว่าอันที่ว่าขีดร้องกันบ่บ่ทราบแบบกับอิฐนะ
เขาจับ
อ๋อ
ครับ
โอ้ มันสิออกมาเป็นแบบใดน้ออันนี้ โอ้ แปลกดี เขาเจ้า เพราะว่าเคยเห็นแต่เพิ่นก่อสลับ บัดนี้เพิ่นก่อตรง
อีกอาทิตย์นึงค่อยไปอืมพานมาเบิ่งอีก
อืม
มามันแล้ว
อาทิตย์นึงก็
อั่น ช่างเรามาจาก อั่น ทางใดน้อค่ะ มีคนสนใจติดต่อ
บ้านขวแตจ้ะ
บ้านขัวแต โอ้ ทางพู้นตั่วหนิ
ค่ะ
ส่วนมากถ่ายลง YouTube แล้วเขาก็สิถามขอเบอร์ช่างแหน่จั่งซั้นซี้นะ อืม ที่จริงว่าจะมาถ่าย อั่น อยู่ อั่น บ้านผาวัง แล้ววันพระเขาเจ้าบ่สร้าง เขาเจ้า เขาเจ้าบ่สร้าง อืม ราคาพันห้านี่ คานบ่ได้เท
บ่ครับมันหลุมนี่เขาเจ้าเทเม็ด เม็ดห้าสิบพอดีน่ะ จากอันจากนี้ลงไปน่ะขุดหลุมเทน่ะ
โอ
เฮ็ดตาม้แบบเขาจ้ะ
เออ
อืม อันนี้เป็นงานของราชการเนาะ
ครับ
แมน
งานของทางโรงเรียน
งาน
แมน
โอ้
มันต้องเฮ็ดแน่นหนา
อ๋อ
บ่มีสุดแล้ว
อ๋อ ความ ความยาวสามเมตร ความสูงเมตรแปดสิบ
ครับ
เหลือตอนนี้ก็
มันมันสิรวมอยู่ประมาณสองเมตรพอดีเพราะว่า
โอ๊ย
ก็อีกเก้าก้อนมันคืออยู่เมตรแปดสิบแล้ว
อ๋อ
ที่สองเมตร
เดี๋ยวแต่ทราบเสานี่แหละ
เหลือตอนเรา
เชื่อม
เราจับเสี้ยมไว้แล้ว
จ้าจับเจียมไปแล้วเขาที่ทราบเสาทราบคานนี่ก็ เว้นว่า
โอ้ อันนี้ก็ทีมช่างจากเอ่อบ้านขัวแตเนาะ
จ้ะ
ก็ได้ความรู้จากเพิ่น ก็ขอบคุณหลายๆ <laughs> เดี๋ยวอีกเอ่ออาทิตย์หน้าที่เพิ่นจั่งสิสำเร็จ
ครับ
จั่งจะ
แม่มาเบิ่ง
จั่งจะแวะกลับมาเบิ่งความสวยความงาม แต่ว่าอันอันที่อันตรงกลางนี่บ่บ่ฉาบแล้ว
บ่ บ่
เพิ่นเซาะร่องไว้ถ้าทาสีอย่างเดียว
โอเค
โอเคเนาะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจั่งจะกลับมาเบิ่งค่ะเออ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า
จ้า